สวัสดีครับวันนี้TalonGinเราจะพาไปชิมหอยพิมพ์ครับ หอยพิมพ์เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อชนิดหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ จังหวัดที่อยู่ติดชายทะเลหลายๆที่ก็มีแต่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้หอยพิมพ์หายากแล้วหลายๆคนอาจยังไม่รู้จัก แต่หลายๆคนก็คงอาจจะเคยได้ชิมหอยพิมพ์แล้วแล้วรู้รสชาติว่าอร่อยยังไงนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าหอยพิมพ์รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะไม่มีหอยพิมพ์สดๆแต่ว่าเป็นหอยพิมพ์แบบแดดเดียวเอามาฝากนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอามาดูว่า หอยพิมพ์ที่ทอดแล้วเป็นไง สวัสดีครับวันนี้เคยเล่าเรื่องของหอยพิมพ์นะครับวันนี้มาได้หอยพิมพ์ที่ยังไม่ทอดมาให้ดูด้วยครับ หอยพิมพ์เป็นหอยที่พบมากในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จะถือว่าเป็นหอยประจำจังหวัดสมุทรสาครก็ว่าได้ มีความนิยมในการจับแล้วก็นำมารับประทานเป็นอาหารสูงมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ก็พบว่าปริมาณหอยพิมพ์มีปริมาณลดลงเรื่อยๆ แล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการทำให้ปัจจุบันมีราคาสูง หอยพิมพ์ขนาดเล็กจะพบในช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนกรกฎาคม ขนาดกลางจะพบในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนพฤศจิกายน ส่วนขนาดใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างที่เห็นในภาพนี้จะพบตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมจนถึงมีนาคม ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่หอยพิมพ์อร่อยที่สุดเพราะมีขนาดใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์เต็มที่ครับ การทำประมงหอยพิมพ์จะทำโดยวิธีการดำน้ำไปด้วยมือบางคนอาจจะใช้เครื่องประดาน้ำช่วยในการหายใจเพื่อให้อยู่ในน้ำได้นานๆนะครับในปัจจุบันก็มีคนประยุกต์ใช้เครื่องประดาน้ำเยอะแต่ชาวประมงดั้งเดิมก็ยังใช้วิธีดำลงไปโดยไม่ใช้เครื่องประดาน้ำเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ ชาวประมงที่ทำประมงหอยพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่รอบๆทะเล ตรงช่วงอ่าวมหาชัยที่มีมากที่สุดก็คือในตำบลกรกกรากตำบลพันท้ายนรสิงห์ตำบลบางหญ้าแพรกและตำบลกาหลง การนำหอยพิมพ์มาทำเป็นอาหารนั้นทำได้หลายรูปแบบนะครับเอามาตากแห้งลวกทำแกงจืดแกงส้มหรือผัดฉ่าเป็นต้นแต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเอาแบบนำมาทอดนะครับ แหล่งที่ขึ้นชื่อที่สุดของหอยพิมพ์นะครับแล้วก็หาได้มากที่สุดน่าจะเป็นที่จังหวัดสมุทรสาครและก็แม่กลองนะครับ ที่นี่สมัยก่อนเป็นที่ที่หลายๆคน หาทานได้ง่ายมากๆครับ เกร็ดน่ารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือหอยพิมพ์นี่มีเขี้ยวนะครับ เวลาที่จะนำมาเป็นอาหารรับประทานต้องเอาเขี้ยวออกซะก่อน แล้วปกติแล้วถ้าเกิดจะใช้หอยสดๆจะต้องเอามาพักค้างอย่างน้อยหนึ่งคืน แช่น้ำเค็มเพื่อให้คายเศษโคลนออก แล้วถึงรีดส่วนหัวที่ส่วนเป็นงวงเอาสิ่งที่ค้างอยู่ออกทิ้งด้วย ถึงจะนำมาทำเป็นอาหารได้อย่างอร่อยครับ เป็นเวลาหลายปีมาแล้วนะครับที่หอยพิมพ์หายากขึ้นทุกวันนะครับ หลังจากที่สภาพแวดล้อมบ้านเราเปลี่ยนแปลงไปมากทำให้หอยพิมพ์หาทานได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากกิโลที่ถูกๆกลายเป็นอาหารที่ราคาแพงขึ้นมา แล้วก็หาทานได้ยากเหลือเกินแม้บางครั้งมีตังก็ไม่ใช่ว่าจะหาซื้อมาทานได้บ่อยๆนะครับ ปัจจุบันนี้โชคดีที่กรมประมงเห็นความสำคัญเรื่องของหอยพิมพ์ แล้วก็มีการเพาะเลี้ยงหอยพิมพ์ทดลองจนประสบความสำเร็จ และก็มีการเพาะเลี้ยงเพื่อที่จะนำไปปล่อยในท้องทะเล เพื่อที่ทำให้หอยพิมพ์ยังอยู่กับบ้านเราไปอีกนานนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆเลย เท่าที่ทราบล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ วันที่ห้าธันวาก็มีการปล่อยหอยพิมพ์ลงสู่ท้องทะเลเพื่อที่ว่าอนุรักษ์พันธุ์เอาไว้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงนะครับ ล่าสุดอีกครั้งหนึ่ง คือวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาก็มีการปล่อยหอยพิมพ์ลงสู่ท้องทะเลอีกเช่นกัน เป็นนิมิตหมายอันดีที่ในอนาคตเราเชื่อได้ว่าจะมีการ อนุรักษ์หอยพิมพ์เอาไว้ให้ลูกหลานได้ทานกันอยู่อีกนานครับ